สวัสดีค่ะ สวัสดีมิตรรักแฟนเพลงหมอลำทุกๆท่านเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ เมื่อล่าสุดไม่นานมานี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ ทางคุณบอยศิริชัยนะคะ ได้ไปแชร์โพสต์ของบอสบิ๊กค่ะคุณผู้ชมค่ะแหมน่ารักจริง ๆ เลยนะคะ เมื่อบอสบิ๊กค่ะมีการโพสต์ประมาณนี้ค่ะ บอกว่าเมื่อตอนมีงานเงินเข้ารัวๆโอกาสเข้ารัวๆก็ถามหาวันหยุด เมื่อตอนไม่มีงานขอร้องอย่าถามหางานทำเด้อ เหตุผลที่เขาดังเขารวย เพราะเขาขยันเหนื่อยวันนี้สบายวันหน้านะจ๊ะหนูเยาวชน 2024 นี่นะคะคุณผู้ชมค่ะแม้ก็ฝากถึงเยาวชนทุกๆ คนด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะนี่ค่ะ เป็นโพสต์จากบอสบิ๊กเนาะค่ะแล้วทางคุณบอยศิริชัยนะคะ ได้ไปแชร์โพสต์ของบอสบิ๊กออกไปค่ะ โดยบอกว่าหมอนี่เว่าถูกต้องสมพอมีเพิ่นจังมีสมพอดังเพิ่นจังดังเนาะอยากได้อยากดีกะต้องสร้างต้องเฮ็ดนี่นะคะ คุณผู้ชมค่ะต้องปรบมือนะคะ ให้บอสบิ๊กกับบอสบอยศิริชัยรัวๆเลยนะคะ คุณผู้ชมค่ะซึ่งสิ่งที่พูดมานะคะ มันก็ไม่เกินจริงเลยค่ะ คุณผู้ชมค่ะมันก็เป็นความจริงเลยนะคะ พี่น้องค่ะ เพราะว่าถ้าตอนนี้ยุคนี้นะคะถ้าบ่มีบ่สร้างบ่เฮ็ดแนวใดก็บ่ได้อีหลีแล้วค่ะ พี่น้องค่ะ ซึ่งบอสบิ๊กเองนะคะ ก็ยังบอกว่าตอนมีงานเงินเข้ารัวๆโอกาสก็ยังเข้ารัวๆนะคะ คุณผู้ชมค่ะก็ถามหาวันหยุดซะแล้ว เมื่อตอนไม่มีงานขอร้องอย่าหางานทำเด้อนี่นะคะ เหตุผลที่เขาดังเขารวยนะคะย้อนเขาขยันบอสบิ๊กก็บอกนะคะว่าวลีเด็ดเลยนะคะคุณผู้ชมคะวันเหนื่อยวันนี้นะคะ สบายวันหน้านี่นะคะก็เป็นโพสต์นะคะจากบอสบิ๊กนะคะพี่น้องค่ะแล้วกับบอสบิ๊กค่ะก็ยังได้ไปแสดงความคิดเห็นใต้โพสต์ที่บอสบอยศิริชัยได้แชร์ออกไปนะคะ พี่น้องค่ะโดยบอกว่าแม่นเนาะอ้ายนี่นะคะ พี่น้องค่ะหลายคนแฟนคลับก็ไปร่วมแสดงความคิดเห็นหลายอีหลีค่ะ โดยบอกว่าเป็นความจริงนะคะแม่นนะคะพี่น้องค่ะแม่นเลยนะคะบอสบอยศิริชัยเว่าถือใจแฮงค่ะพี่น้องค่ะนี่นะคะน่ารักจริง ๆ เลยนะคะสำหรับคุณบอยศิริชัยแล้วก็บอสบิ๊กนะคะคุณผู้ชมค่ะกับสมพอมีเพิ่นจังมีนะคะสมพอดังเพิ่นคอยดังนะคะพี่น้องค่ะก็เป็นกำลังใจให้บอสบิ๊กค่ะ แล้วก็บอสบอยศิริชัยด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะ ซึ่งเมื่อบอสบิ๊กนะคะได้โพสต์นี้ออกไปแล้วนะคะ ก็ได้แสดงความคิดเห็นเนาะค่ะใต้โพสต์ของเจ้าของอีกค่ะบอกว่าข่อยคือวิ่งหาแต่งานแท้ม่วนคักตอนนี้เป็นวัยรุ่นอยู่ข่อยละอยากทำแต่งานเฒ่ามาละมันจังสำบายแหมว่าซั่นว่า <laughs> นี่เป็นคอมเมนต์นะคะ ใต้โพสต์ของตัวเองนะคะ คุณผู้ชมค่ะ แล้วก็มีแฟนคลับนะคะ แสดงความคิดเห็นนะคะ บอกว่าหนูดูพี่บี้เป็นตัวอย่างเกษียณอายุในวัย 30 อิจฉามากค่ะนี่นะคะคุณผู้ชมค่ะเป็นแฟนตัวยงเลยนะคะ จริงค่ะนี่พอ 40 บวกแล้วคือเริ่มเหนื่อย ทั้งเฒ่าทั้งบอสดใสนี่นะคะ คุณผู้ชมค่ะ โอกาสที่จะได้ยืนตรงนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะ มีงานมีเงินมีคนรู้จักมากมาย ดังแบบงงๆ มีคนอีกหลายคนอยากไปยืนแทนพวกคุณนะรักษาไว้ให้ดี หัวหน้าที่จะพาคุณเจริญขยันขนาดนี้นี่แหละค่ะ คุณผู้ชมค่ะก็บอกว่าดีแล้วนะคะ ที่ได้อยู่วงกับบอสบิ๊กนะคะพี่น้องค่ะบอสบิ๊กนี่เป็นหัวหน้าวงที่ดีคนหนึ่งเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะเลี้ยงลูกน้องก็ดีอยากกินหยังก็คือสั่งจัดได้นะคะบ่อั้นเลยนะคะ พี่น้องค่ะสามารถเลือกได้เลยสั่งเต็มที่นะคะเพราะว่าสิเป็นเรื่องการแสดงการร้องการรำนะคะ ถึงบอสบิ๊กค่ะสิบ่แม่นหมอลำแท้ๆหรือว่าบ่ได้เก่งนะคะพี่น้องค่ะแต่บอสบิ๊กก็สามารถสอนทุกคนให้เก่งได้และก็เฮ็ดผลงานออกมาให้ดีได้เลยค่ะ พี่น้องค่ะ ถือว่าเก่งจริง ๆนะคะบอสบิ๊กค่ะคุณผู้ชมค่ะต้องชื่นชมเลยนะคะสำหรับบอสบิ๊กนะคะ แฟนคลับก็บอกว่าใช่ค่ะเป็นอีกหนึ่งในนั้นที่มีความฝันอยากเป็นแบบพวกเขามันคงมีความสุขมากๆ ถ้าได้ทำงานในสายที่ตัวเองรัก มันจะไม่เหนื่อยเลยเหนื่อยแต่มันจะมีความสุขนี่แหละค่ะ นี่นะคะน่ารักจริง ๆ เลยค่ะ มีคุณแอนอรดีนะคะ มาแสดงความคิดเห็นใต้โพสต์ของบอสบิ๊กด้วยค่ะ คุณผู้ชมค่ะโดยบอกว่านี่ยังไม่ได้พักเลย เหนื่อยก็แค่หลับเอาแรงต่อเดี๋ยวก็หายเหนื่อยแล้ว มีเวลานิดเดียวอดเอาเดี๋ยวกระเทาแล้วนี่นะคะ คุณผู้ชมค่ะมีกันแซวกันเล็กน้อยนะคะ ทางคุณแอนอรดีนะคะ แสดงความคิดเห็นแบบน่ารักอีหลีเนาะค่ะพี่น้องค่ะทั้งคุณบอยศิริชัยแล้วก็คุณแอนอรดีเลยค่ะบอสบิ๊กก็ได้ตอบกลับนะคะ บอกว่าพี่แอนอรดีพูดดีพูดถูกนะคะพี่สะใภ้ฉันนี่นะคะอวยกันไปอวยกันมาพี่น้องคะน่าฮักอีหลีนะคะ มีแฟนคลับหลาย ๆ ท่านนะคะ ก็ให้แสดงความคิดเห็นกันเยอะแยะเลยนะคะ บอกว่าบอสบิ๊กรีบหารีบเก็บนะคะ กับบอสบอสนะคะสิได้ไปกันต่อละเด้อ ฟาวฟาวแดรถแห่น่ะสิเอามาวันเกิด 28 นี้นะคะคุณผู้ชมค่ะหลายคนก็ยังแซวเรื่องรถแห่อยู่เลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเร็วๆนี้นะคะ คุณผู้ชมค่ะจะมีรถแห่โตเกียวมิวสิกแล้วนะคะ คุณผู้ชมค่ะรอติดตามกันได้เลยนะคะบอสบิ๊กนี่เป็นทุกอย่างดีค่ะพี่น้องค่ะทั้งค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกตอนนี้ก็จะทำรถแห่นะคะแล้วก็สิมีการเปิด คาเฟ่หรือว่าร้านนั่งเล่นหรืออย่างสักอย่างนะคะอยู่ที่อุดรอีกสาขาหนึ่งแล้วค่ะพี่น้องค่ะโอ้โหเรียกได้ว่าตอนนี้งานเยอะงานแน่นมากๆค่ะคุณผู้ชมค่ะกับบอสบิ๊กของเขานะคะพี่น้องแล้วก็ยังมีรายการทีวีให้ติดตามบอสบิ๊กอีกนะคะการทัวร์คอนเสิร์ตอีกค่ะแล้วก็คอนเสิร์ตทั้งกลุ่มปิดอีกค่ะพี่น้องค่ะโอ้โหงานแน่นจริงๆเลยนะคะสำหรับบอสบิ๊กค่ะคุณผู้ชมค่ะปังไม่แผ่วจริง ๆ เลยค่ะ นี่นะคะก็ยังมีแฟนคลับหลายท่านค่ะ แสดงความคิดเห็นอีกนะคะ บอกว่าขาขึ้นต้องรีบเอาคืนครับ ศิลปินทุกคนมีจุดสูงสุดของชื่อเสียง ต้องรีบเก็บและสร้างสรรค์ผลงานอย่างมีคุณภาพครับ รอดูผลงานและติดตามนะครับนี่นะคะ เวลาเป็นเงินเป็นทอง เขาหยิบยื่นโอกาสมาให้แล้วเราต้องรีบคว้าไว้ก่อนวันข้างหน้าจะได้สบายนี่นะคะคุณผู้ชม หางานให้เต้นน้ำแน่เด้อพอนี่นะคะ สถานการณ์บังคับให้ต้องขยันเพราะใช้เงินเยอะ ภาระก็เยอะขยันตามผู้ใหญ่บ้านจ้านี่นะคะคุณผู้ชมค่ะแฟนคลับหลายท่านนะคะแกยังบอกว่าเห็นผู้ใหญ่บ้านนะคะ ก็คือเห็นบอสบิ๊กนะคะเป็นไอดอลอยู่นะคะ พี่น้องค่ะ นี่นะคะ ฟ้าวเฮ็ดเอายามนี้เพราะอนาคตมันบ่แน่นอน น้ำขึ้นรีบตักเอาไว้หลายๆ เลย ยังหนุ่มยังสาว ข่อยคือเจอมาแล้ว งานหลายๆ จมๆ วันอาทิตย์ก็บ่ได้หยุด เจอโควิดได้พักสมใจเป็นได ล้มบ่เป็นท่า มาบาดนี้ได้ทำงานปกติแล้ว คิดพ้อตอนโควิด ตอนนี้ข่อยบ่ถามหาฮอดวันหยุด อยากเฮ็ดแต่งาน หาแต่เงิน สู้ๆ นี่นะคะ คุณผู้ชมค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้กับบอสบิ๊กแล้วก็หลายๆ ท่านเลยนะคะ เรียกได้ว่ายุคนี้มันเป็นยุคที่แบบว่าต้องมีเงินเนาะค่ะพี่น้องค่ะ บ่มีเงินนี่แทบสิอยู่บ่ได้เลยค่ะพี่น้องค่ะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้บอสบิ๊กด้วยละกันนะคะ คุณผู้ชมค่ะ นี่นะคะ คุณผู้ชมค่ะ แล้วก็รอติดตามค่ะสำหรับพรุ่งนี้นะคะ คุณผู้ชม นี่ค่ะ ทางค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกนะคะ บอกว่าพรุ่งนี้แล้วสินะ บ้านหลังนี้จะเปิดต้อนรับศิลปินค่ายโตเกียว เมื่อเข้าไปแล้วศิลปินทุกคนจะต้องรับกฎได้ทุกข้อ เสียใจ เสียน้ำตา กดดัน บีบหัวใจ แต่ต้องแกร่งแค่ไหนในการร่วมภารกิจครั้งนี้ EP 16 รอบนี้รับชมยาวไปถึงวันเกิดบอสบิ๊กค่ะ นี่นะคะ คุณผู้ชมค่ะ โอ้โห สวยมากๆ ค่ะ คุณผู้ชมค่ะ สำหรับบ้านของโตเกียวมิวสิกนะคะ คุณผู้ชม รอบนี้มาแบบแนวแหวก ใจไม่แข็งอย่าดูนะ นี่นะคะ คุณผู้ชมค่ะ แฟนคลับก็บอกว่ารอชมเลยนะคะ EP ที่ 16 นี้มีอะไรน่าลุ้นน่าติดตามมากๆ เลยค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ก็คือวันพรุ่งนี้นะคะ วันที่ 5 นะคะ คุณผู้ชมค่ะ รอติดตามกันได้เลยนะคะ คุณผู้ชมค่ะ นี่ค่ะ วันที่ 5 มิถุนายนนี้ ศิลปินเด็กในค่ายเข้าบ้านคุมประพฤติที่กรุงเทพ มีหลายเหตุการณ์ที่คุณไม่คาดคิด และคิดว่าโตเกียวสเปเชียลเดอะโฮม EP 16 รอบนี้จะกังวลและลุ้นขนาดไหน เพราะจะทำให้ทุกคนแสดงตัวตนที่แท้จริงออกมาอย่างแน่นอน เข้มข้นจริงๆ ใครเข้ากลุ่มรอบนี้ยาวถึงวันเกิดบอสบิ๊กเลยนี่นะคะ คุณผู้ชมค่ะ แหม น่าลุ้นน่าติดตามจริงๆ เลยนะคะ ไม่ว่าจะทำ EP ไหนออกมานะคะ คุณผู้ชมค่ะ บอสบิ๊กนี่เก่งอีหลีค่ะ เป็นตาให้แฟนคลับลุ้นนำทุกๆ EP เลยค่ะพี่น้องค่ะ แหม น่าลุ้นน่าติดตามจริงๆ ใครยังไม่ซื้อบัตรนะคะ รีบเลยนะคะ คุณผู้ชมค่ะ รีบไปจับจองซื้อบัตรได้เลยนะคะ ตอนนี้ค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็วันที่ 6 นะคะ คุณผู้ชมค่ะ อัปเดตคิวงานทางค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกค่ะ ที่งานเทศกาลกินไก่และงานกาชาดนะคะ อยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ไปติดตามกันได้นะคะ หลังจากที่กลุ่มปิดนะคะ วันที่ 5 แล้ววันถัดไปนะคะ เป็นงานกาชาดนะคะ คุณผู้ชมค่ะ อยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ไปติดตามกันได้เลยนะคะ ใครที่อยู่ใกล้ๆนะคะ คุณผู้ชมค่ะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้บอสบิ๊กแล้วก็ทางค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกด้วยแล้วกันค่ะ ส่วนวันนี้นะคะ ต้องขออนุญาตลาไปก่อนค่ะ คุณผู้ชมค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ